ธัมมสังฆปูเช
ขอเชิญคณะพี่ดร.
มิ นะ โม
ธนวรรณ
พุทธายะ
คุณโยมลุงละวดี
พระพุทธ
คณะญาติโยม
ไตร
ทุกคนได้เข้ามาด้านใน
รัตน ญาณ ม
คณะลูกศิษย์หลวงตาที่ติดตามมาเราจะได้น้อมถวายพระป่าแก่หลวงตาหลังจากที่หลวงตาท่านได้
ณีนพ รัตน์ สีส หัสสะสุธัมมา
ขลิบผมให้กับพระนาคทั้งหมด 80 หน้า
พุ ทโธ ธัมโม สังโฆ
นะครับ
ยะถาพุทโม
ขอเชิญคณะ แม่แสงดาวแม่คำแก้วคณะชีวิตนี้มีประโยชน์
นะ พุทธ บูชาธัมม
ขณะได้มานั่งอยู่ตรงด้านหน้าพุ่มพระป่า
บูชาสังฆ
วันนี้ตั้งใจน้อมถวายพระป่าหลวงตา
บูชา อาทิตานังวารังกันทัง
แปะได้เลยลูก
สีวา
ตั้งใจถวาย 100,000 บาทนะโยม
ลีจมหาเถ รัง
อนุโมทนาสาธุการพร้อมกันโยม
ปะ หังวันทา
สาธ
มิสุระโตุ อา
แต่ว่าพ่อหน้าเขาติดไปแล้วไม่รู้เท่าไหร่
หังวันทามิสา
พวกเราก็ช่วยติดให้ได้100,000นั่นแล้วกัน
ตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมม
หลวงตาจะนำไปสร้างฐานหลวงปู่ดูนะ
สังฆ ปูเช มิ
ที่วัดอนุมัติวงศ์
นะ โม พุทธายะ พระพุทธ
ก็
ไตรรัตน
แบ่งให้ม่อนบ้าง
ญาณ ม
ม่อนพญานาคก็ยัง
ณี